สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องสุขโขจัง วันนี้ขอนำเสนอ บ่อปลาคาร์ฟทำเองนะครับ พาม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 มาแล้วครับ ปลาคาร์ฟกำลังสวยงามครับ นี่เป็นชุดที่สองนะครับ ชุดแรก ตัวละร้อย เจ็ดตัวเจ็ดร้อย ไปหมดแล้วครับ ชุดนี้ตัวละยี่สิบบาท เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆ บัดนี้ใหญ่แล้วครับ รอดทุกตัว ดังนั้นปลาคาร์ฟอย่าซื้อแพงครับ ต้องซื้อถูกๆ ถึงจะอายุยืนวาซานบรรยากาศน้ำตกนะครับ อยู่ตรงมุมบ้านครับ ร่มรื่นสวยงาม บ่อกรองครับ โชว์บ่อกรองนิดนึง น่าเกลียดมาก ทำจากวัสดุกันกระแทกในกล่องพัสดุ แล้วก็นำมาต่ออะไรเล่นเรื่อยเปื่อย ดูแย่จังเลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่น่าทำตามนะครับ แต่น้ำใสแจ๋วครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา แหวกว่ายไปมาอยู่ไหวๆนี่แหละครับ น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลาเลยครับ มุมเพลินๆครับ มุมนี้เป็นมุมที่ชอบมานั่งฟังเสียงน้ำตก ได้บรรยากาศครับนี่นะครับ ปลานึกว่ามาให้อาหารครับ มารอแล้ว วนไปวนมา ยามค่ำคืนนะครับ บ่อปลาสว่างไสวครับ นี่ครับ ชุดไฟโซลาร์เซลล์ครับ ส่องสว่างทำให้ มีแมลงตกลงไปในบ่อ ปลาคาร์ฟเป็นปลาที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ เลี้ยงง่ายโตเร็วครับ ชอบสุดๆเลย ต้น ลีลาวดีชุดนี้ ก่อนอื่นต้องขอนำเสนอก่อนนะครับว่า เมื่อก่อนมันเป็นต้นตรงๆ ต้องถ่วงรั้งดึง จนกระทั่งมันโน้มลงมาคลุมบ่อปลา ไม่ต้องสร้างหลังคาเลย ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งปีครับ ดัดมันจนกระทั่งเป็นซุ้มสวยงาม นี่แหละครับ ถ้าทำดีๆ มันก็ไปตามที่เราต้องการนะครับ ต้นนี้ดอกสีแดง กลิ่นหอมมากๆ ชอบจังเลย กลิ่นหอมแรง เหมือน น้ำหอม นะครับ ขนาดถ่ายใกล้ๆก็ได้กลิ่นแล้วครับ หอมมาก ชอบจัง นั่งตรงนี้ได้ บรรยากาศ มีทั้งรูปรสกลิ่นเสียง สุดยอดครับ เพลินๆ นี่คือบ่อปลา อยู่ในตำแหน่งไหนครับ อยู่ในตำแหน่ง ถ้าเราหันหน้า ออกจากบ้าน บ่อปลาจะอยู่ซ้ายมือนะครับ เป็นตำแหน่งเรียกทรัพย์ น้ำตกต้อง ไหลเข้าบ้านครับ จึงจะถือว่าเฮง เงินทองไหลมาเทมา บ่อกรองครับ แม้แต่บ่อกรอง ก็ไม่ปล่อยให้น้ำพุ่งนะครับ ปล่อยให้น้ำไหลลง ลงบ่อนะครับ เงินทองก็จะไหลมาเทมา ปลาคาร์ฟเป็นปลาที่ถือว่าเป็นปลามงคล เลี้ยงแล้วจะมีโชคมีลาภนะครับ เป็นปลาที่สุภาพมากครับ นั่นคือปลาคาร์ฟ เพลินไหมครับ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับของช่องสุขโขจัง นี่คือความสุขดีๆนำมาฝากในวันนี้ครับ สวัสดีครับ